Best Selection ที่สุดของความคุ้มค่ารุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาเบาๆ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban รุ่น Facelift นะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาเบาๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไฟหน้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ Facelift นะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี High Performance ค่ะ เปลี่ยนจากเดิมที่เป็นไฟไบซีนอนนะคะ ตัวนี้ก็ให้ความส่องสว่างได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อแม็กดีไซน์เฉพาะตัว Urban เลยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ก็จะเป็นลาย signature ของเขาเลย จะเป็นสี bi-color ค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากเลยมาไวไปไวนะคะ ด้วยรูปทรงของเขาค่ะ มีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลย แล้วก็ทั้งใช้งานได้แบบ สี่ ประตูอีกด้วยค่ะ และด้านท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับดีไซน์ไฟนะคะโฉบเฉี่ยวมากเลยเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วย คันนี้นะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับ ซี แอล เอ เมย์ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียว หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวลึก เราก็สามารถพับเบาะหลังได้ค่ะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อาจจะต้องใช้เป็นระบบแมนนวลแบบนี้ แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะคะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าประหยัดสุดๆค่ะ เพียงแค่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ ขับไปในเมืองก็คล่องตัวหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ได้สบายๆนะคะ เมย์แนะนำคันนี้เลย รีบสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ราคาเบาๆแบบนี้เชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอน หรือถ้ายังไม่ถูกใจรถคันนี้นะคะ สามารถเข้าไปชมรถทุกรุ่นทุกคลาสนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม ค่ะ มีรถสวยๆให้เลือกนะคะ ทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะภายในสำหรับตัว ซี แอล เอ นะคะ เขาก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตนะคะ แล้วก็เรียบหรูในขณะเดียวกันเลย ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ตัวเบาะก็เป็นแบบเบาะแบบทรงกึ่งสปอร์ตแบบนี้นะคะ ข้อดีของรุ่นนี้ที่เมย์ชอบนะคะ คือตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัว ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะคะ เขาก็จะเป็นเบาะแบบ Alcantara เนาะ ก็จะดูแลยากนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามีมาให้แบบครบครันเลยหน้าจอนะคะ ตัว Facelift แล้วหน้าจอก็จะมีความใหญ่ขึ้นคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็รองรับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ คันนี้วิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟ Ambient Light เนี่ยเขาจะมีเพิ่มมาให้นะคะ เป็น สิบสอง สีเลยทีเดียวค่ะ กล้องถอยหลังก็มีนะคะ แล้วก็ Dynamic Select คันนี้นะคะ ให้มาสี่รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport นะคะ แล้วก็ตัว Individual ค่ะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลย ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Two Zone สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย ตัวเบาะ Memory มีมาให้ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้านะคะ จดจำตำแหน่งได้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าสภาพเนี่ยสวยกริบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในด้านหลังนะคะสำหรับตัว ซี แอล เอ รุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคูเป้ค่ะ พื้นที่อาจจะถูกตัดทอนไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ยังไงรีบแวะมาชมได้เลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนมาไวไปไวมากนะคะ และตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นมาพร้อมกับสีขาวสุดหรูนะคะ กับราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุณก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้ไปเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับรุ่นใหม่ Facelift กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้วิ่งน้อยเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ มาที่ เบนซ์ เค นะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ